วิวสวยมากเลยค่ะชอบ
เออ
แหลมหัวช้างนะคะนี่เห็นไหมใครเห็นหัวใจกี่ดวงนี่
อ่า
ฮะเฮ้ยเจ๊จะไปป้ายแก้มทำไมล่ะคะ
บนหิมะ
เรามาเล่นหิมะด้วยกันไหม
ไม่มีคนขับนะคะแต่มันไปได้ค่ะดูดิ
เอ๊ะกระเป๋ากบก็มีนะ
เฮ้ยของจริงของปลอมเนี่ย
ดูเหมือนจะของจริงอะ
สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่
วันนี้น้องกายไปไหนก่อนบอกก่อนน้องกายติดภารกิจที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อ น้อง
รอบนี้ก็เลยไม่ได้มากับพวกเรานะคะ
อ่าแล้ววันนี้เราจะไปไหนยังไงคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยเกาะ Okinawa ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะโห
ว้าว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 อยากไปแล้วอ่ะไป
จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยนะ
ไปแล้ว
Okinawa ถ้างั้นเดี๋ยวไปเช็คอินกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะ เราบินไป Okinawa กับฮ่องกงแอร์ไลน์แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปต่อเครื่องที่ฮ่องกงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ อ่าตอนนี้ก็อยู่บนน่านฟ้าโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่า Okinawa มีอะไรเที่ยวนะ
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Okinawa แล้วค่ะ ว่าแต่ป๊าป๊าค่ะเราจะไปยังไงกันต่อคะเนี่ย
มาม่ากับเจ๊ก็เดินไปสิคะ
โอ้ยเดินได้ยังไงท้องใหญ่ท้องโยขนาดนี้
ป๊าป๊าล้อเล่นทริปนี้นะฮะเราจะใช้บริการรถเช่าค่ะเช่ารถขับค่ะ
อืม โหเช่ารถขับเลยเหรอคะทำไมต้องเช่ารถขับอ่ะ
เอ้ามาม่าไม่รู้เหรอคะว่าบางทีเนี่ยไอ้พวกขนส่งสาธารณะอย่างเช่นพวกรถเมล์รถตู้รถไฟเรือยอชต์เรือใบเรือดำน้ำเรือหางยาวสปีดโบ๊ทเรือโจรสลัดเรือสำเภาเฮลิคอปเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หลังๆนี่มันเริ่มไม่ใช่แล้ว
มันไปไม่ถึงอันนี้ล้อเล่นจริงๆบางส่วนที่ไปถึงและบางส่วนจะต้องแบบต้องเดินอะไรอย่างนี้ต่อ
เออ ต้องคืออาจจะไปถึงแต่ว่าต้องเดินต่ออีกไกลซึ่ง
ชายแถมหมาม้ากำลังท้องอยู่เนี่ยมันมีสัมภาระเยอะแยะเนี่ยเราก็ไม่ต้องแบกไงฮะดีไหมคะ
ถูกเลย ดีเลยนะมันก็แบบว่าการเดินทางเช่ารถก็สะดวกสบายมากเลย
ที่สำคัญค่ะมันก็ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายสำหรับครอบครัวด้วยนะคะ
เออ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  เอาไอ้ปลอดภัยเนี่ยชัวร์เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเช่ารถขับที่ญี่ปุ่นเนี่ยพวงมาลัยขวาเหมือนที่บ้านเราเลย
อ๋อเหมือนประเทศไทยนะฮะ
ใช่ค่ะอ่ะแล้วนี่เราจะไป รับรถยังไงและเช่ากับใครคะ
อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะคะไปมาตามป๊าป๊ามา
ไปเลย
วันนี้นะคะเราจะเช่ารถกับ Toyota Rent a Car ค่ะซึ่งเขาจะมีบริการ shuttle bus นะคะระหว่างสนามบินรับส่งไปที่สาขาของเขาไปวันนี้จะรีวิวให้ดูว่าเช่ารถที่ญี่ปุ่นมันยากเลยมันไม่ยากไง ตอนนี้เรามาถึง shuttle bus ที่จะพาเราไปที่ Toyota Rent a Car แล้วนะคะไม่ต้องเสียตังค์นะคะนี่เป็นบริการจากทาง Toyota Rent a Car เลย ทะเล
อ่าตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงสาขาของ Toyota Rent นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อกี้นะคะนั่งรถบัสมารถติดนิดหน่อยด้วยนะคะประมาณห้าถึงสิบ
ใช่
นาทีก็ถึงก็ไม่ไกลแต่อย่างใดไม่เสียเวลามากนะคะอ่ะ
ต้องค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับรถเลยดีไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยค่ะ
โอ้
Okay, please wait a moment.
เจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษได้ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ
ใช่ค่ะ
Thank you. Okay, please wait a moment.
โอเค
อ่า Please wait a moment
I copy. Thank you.
อ๋อ ง่ายอย่างนี้เลยค่ะ
And this is the E T C card. You can use the highway, okay?
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค
And this is a Japan card. If the car got any problem, you can call this number.
อ๋อ
โอ เค
Then show the card, this one to the staff, if free or if free, okay?
อ๋อถ้าเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ แค่โทรไปนะคะแล้วแสดงบัตรเนี่ยบัตรเบ่งอ่ะฟรี
ใช่ ฟรีนะคะ ไม่ว่าจะแบบว่ารถมีปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมอะไรอย่างงี้สตาร์ทไม่ติดนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย
อืม ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะฮะเผื่อป๊าป๊าแอบหนีไปตอนตีสามอ่ะถึงเวลาจ่ายรับ credit card ด้วยค่ะ
Thank you.
อ่ารับรถเช่าแล้วนี่นี่นี่โหที่นี่เขาละเอียดมากนะฮะเขาก็จะแบบอธิบายหมดเลยนะตั้งแต่เอกสารที่เราใช้ซึ่งก็ใช้ไม่ได้เยอะอะไรอะครับมีพาสปอร์ตใบขับขี่ไทยแล้วก็มี
อืม ขี่ไทย ใบขับขี่สากล
ใช่ซึ่งทำได้ที่กรมขนส่งนะครับห้าร้อยบาทห้านาทีสิบนาทีก็แล้วแต่คิวนะครับก็เสร็จแล้วซึ่งมีนี่มีคู่มือให้นะมีคูปองส่วนลดช้อปปิ้งด้วยค่ะนะ
โอ้ มาตาวาวเลยแบบนี้
<laughs> ในคู่มือเนี่ยจะมีตัวแผนที่หลายอย่างมากมีเบอร์โทรสถานที่ท่องเที่ยวเออนี่มีไฟสัญญาณจราจรเคารพกฎจราจรยังไงน้ำมันเติมยังไงการเข้าทางด่วนทำยังไงนะครับ
ป๊าป๊าค่ะอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือเป็นประกันค่ะก็คือว่าเวลาเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยนะเราก็ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราก็จะเครียดใช่ไหมแต่นี่เราก็ซื้อประกันไป
ถูกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอย่างหนึ่งคืออยากสนับสนุนให้ทุกคนซื้อประกันบางคนบอกว่าเฮ้ยเราขับเมืองไทยไม่เคยชนอะไรหรอกแต่จะบอกว่ากฎระเบียบของต่างประเทศอ่ะมันจะมีความต่างเล็กๆน้อยๆคือเราซื้อประกันไว้เพื่ออุ่นใจดีที่สุด
ใช่แล้วมารู้เปล่าว่าทำไมป๊าป๊าถึงเลือกโตโยต้าค่ะ
ไม่รู้ค่ะเอออยากรู้เหมือนกัน
คือโตโยต้าเนี่ยอย่างที่บอกคนไทยรู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะโหรถโตโยต้าเต็มเมืองไทยโตโยต้าเรนท์อะคาร์เนี่ยเขามีสาขาตั้ง
ใช่โหจะบอกว่า
พันสองร้อย สาขาทั่วญี่ปุ่นเลยค่ะ
เยอะขนาด
เยอะมาก
ดังนั้นมันค่อนข้างครอบคลุมไม่จำเป็นต้องมา
นี้เลย อืม
Okinawa นะฮะสามารถไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็สามารถไปเช่าของเขาได้อีกข้อหนึ่งนะฮะคือรถโตโยต้ามีรุ่นเยอะไหมฮะ
ใช่ เยอะ
เยอะมากค่ะ
อืมรุ่นเยอะใช่ไหมดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถตอบสนองความต้องการของครอบครัวได้
ใช่เผื่อบางคนแบบมาอย่างเรามาเป็นครอบครัวใช่ไหมหรือบางคนมาเป็นคู่รักสองคนเผื่อแบบ
มากับ ครอบครัว
ไม่ใช่
ครอบครัวเราขยายเอาอากงอาม่ามาด้วยอะไรอย่างงี้ก็สามารถเช่ารถที่ใหญ่ขึ้นได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
เอกสารต่างๆก็ครบถ้วนนะคะเดี๋ยวเราไปดูรถเรากันเลยดีกว่านะคะไป
ไปเลยอยากเที่ยวแล้ว
ธรรมดาโลกไม่จำค่ะ เราจะขับเอาผาดเลยนะคะนี่
ว้าวเอาผ่าน
เก็บของสบายอ่ะ เก็บของได้มากมาย ตอนนี้คือเขาก็ให้เราตรวจสภาพรถนะคะว่ามีการ
ร่องรอย
เสียหายอะไรหรือเปล่าซึ่งไม่มีเราก็เซ็นค่ะ โอ้แล้วอธิบายละเอียดค่ะไฟตรงไหนเปิดตรงไหนง่ายมาก จี พี เอส ใช้ยังไงบอกหมดเลย
โหรถใหญ่กว้างมากเลยค่ะสบายนั่งคนเดียวข้างหลัง
<laughs> ถูกใจน้องเกสค่ะตกลงถูกใจน้องเกสค่ะ
ใช่ค่ะป๊ากลับบ้านไปซื้อเลย
คือบัตรทางด่วน อี ที ซี Card ค่ะ ที่แรกเราไปไหนก่อนดีครับหมามา
ไปโรงแรมค่ะ เราก็กดจาก destination นะคะ แล้วก็เลือก map code นะ ใส่โค้ดที่ สมุดเล่มนี้ให้มาเลย
โอ
รอมัน้คำนวณแป๊บหนึ่งแล้วเราก็พร้อมออกเดินทางค่ะ
โห
มาค่ะมันแพงไหมคะที่เรามาเช่าแบบเนี้ย
เอ่อมันก็คือต้องบอกว่ามันก็แพงกว่าขนส่งสาธารณะนะ แต่ว่าซื้อความสะดวกสบายอย่างคันนี้ที่เราเช่ามาทั้งหมด สอง วันใช่ไหมคะ เราจ่ายไปประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เยนนะคะ เขาก็แจ้งให้หมดเลยว่าเป็นค่าเช่ารถ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เยน เป็นค่าเช่า อี ที ซี สามร้อย กว่าเยนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีค่าที่เราต้องการ fix รุ่น อย่างเช่นเราต้องการขับเอาผาดคันนี้ใช่ป่ะ เราก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกแบบ สองพัน กว่าเยนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีค่าพวกประกันก็วันอีกวันละอีก ห้าร้อยสี่สิบ เยนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าครบถ้วนเขาแจกแจงรายละเอียดได้ดีมากๆเลยค่ะ ไปเราพร้อมเที่ยวแล้ว
อ่าตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินเล่นค่ะ downtown ของเมืองนะฮะนะคะแล้วมาสะดุดตาที่ร้านนี้พอดี ร้านนี้เนี่ย soft cream ร้าน
ยูกิซีโอ
โอ้ซึ่ง
soft ไอศครีม
ที่มันแปลกก็คือว่านี่มีเหมือนผงผงไอ้ลอย
แบบผงให้โรยท็อปปิ้งเอง
ไหนลองกินธรรมดาก่อนได้ไหม
รสชาติมันเหมือนนมผงอ่ะ
อ๋อนมฮะเหรอ
เออป๊าป๊าลองชิมดิ
อันอันนี้ลองใส่เกลือของเขาดูสิเออมันมีความเค็มๆหน่อยๆด้วยนะ
มันเหมือนนมผงเด็ก ไอ้เกดเบาๆ
เฮ้ยเบาๆเบาๆอ่ะอาปาก ยังไง ฮะเฮ้ย <laughs> ดูดูหน้าตา
มีวาซาบิซอส
ใส่อะไร วาซาบิซอลด้วยโอ้ตลกอ่ะอ่ะก็มากินกันได้นะถ้าเอาถ้วยใหญ่สุดก็จะประมาณสามร้อยแปดสิบนะ
สามร้อยแปดสิบเยน
โอ้โหสมเป็นญี่ปุ่นไงของขายเต็มเลย ฮะอะไรฮะ
เหล้าดองงูเห่า
โอ้อย่างเงี้ยฮะทั้งคืนอ่ะทั้งคืน
เฮ้กระเป๋ากบก็มีนะ
เฮ้ยของจริงของปลอมเนี่ย
ดูเหมือนจะของจริงเลย
<laughs> Okinawa เป็นเกาะค่ะดังนั้นเรื่องอาหารทะลงทะเลนี่เขาน่าจะมีชื่อเสียง
นี่ นี่ปลาจริงนะ ไม่ใช่ของปลอมนะ
เฮ้ยนายอ๋อได้เลย ลุยเลย เอ้าเป็นไรกันหมดฮะ <laughs> มีให้มุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ ร้านไอติมปูซิลค่ะ อันนี้เนี่ยเขาว่ากันว่ามันเป็นต้นตำรับของร้านโฟโมสปัจจุบันเนี่ยดูจากทรงจากสี อันนี้นะคะ ราคาก็จะเป็นโคนอันเดียวอ่ะ อันใหญ่ สามร้อยห้าสิบ ถ้าอันของเราเลือกแบบ
Double
แบบ double รถเลือกให้เลือกเพียบเลยค่ะเจ๊จะไปป้ายแก้มทำไมล่ะคะ ไม่ใช่
ไม่ได้
<laughs> อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยได้เยอะเหมือนกันนะ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย อร่อยไหมเหมือนอะไร
มะม่วงสตรอเบอรี่
ก็เป็นผลไม้เปรี้ยวๆใช่ไหมเอออ่า
ค่ะแล้วก็มะนาว
อ่า มากินกันได้นะ อร่อยดีค่ะ อ่ะเช้าวันใหม่แล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปขับรถเที่ยวโอกินาว่ากันค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันคะ
วันนี้นะคะป๊าป๊าจะพาไปเคปมันซาโมค่ะ
มันซาโมะ
เอามันซาโมหรือมันซาโมเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ถ้าออกเสียงผิดหรือออกเสียงถูกก็ขออภัยนะคะ
ป๊าป๊าค่ะสงสัยค่ะ มันคืออะไรคะไอเคปมัน
มันซาโมะอะไรเนี่ย
มันคล้ายๆมันม่วงนั่นแหละค่ะ เอาไม่ใช่ค่ะ อ๋อ จริงๆแล้วมันเป็นจุดชมวิวที่ทุกคนจะต้องมาที่โอกินาว่าแล้วก็ต้องมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
อืม
ขับรถเที่ยว
ไปเย
ไปเลย
้
ไปเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆ
ข้างหลังนะก็โล่งสบายมากเรานั่งเป็นคุณนายกันสองคนนะเกณฑ์เนาะ
ใช่ค่ะ รถกว้างแบบนี้โล่งๆด้วยน่าหลับมาก
เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินทางกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
Turn slight left. In one point zero kilometers, traffic.
ตอนนี้เราของงีบกัน ก่อนเนาะ
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงที่
เคปมังสโมะ
มังสโมะเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินไปค่ะ ประมาณสี่ร้อยเมตรประมาณนี้
ห้าร้อยเมตร
เออ เดี๋ยวเราจะไปดูแหลมของเขาที่เป็นรูปหัวช้างนะฮะ ว่าเป็นยังไง
ช้างเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ได้ปะ
อ่า ตอนนี้เราจะมาดูแหลมหัวช้างนะคะ นี่ เห็นไหม ใครเห็นมั่งว่าเป็นรูปอะไร นี่ สวยดีเหมือนกันนะ วันนี้อากาศดีด้วย นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนแล้วคะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่จะต้องมาให้ได้เลยนะคือโอกินาว่าชูราอุมิ
อควาเรียมนะคะแต่ว่าน่าเสียดายมากที่เราทำเรื่องขอถ่ายทำด้านในไม่ได้นะคะเขาไม่อนุญาตให้เราถ่าย
อควาเรียมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพนิ่งขึ้นให้แล้วกันนะคะว่าข้างในสวยแค่ไหน
นะคะ ข้างในเนี่ยจะมีตู้ปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งจะมีปลาอะไรอยู่รู้ไหม
ฉลามวาฬ
โอ้ เดี๋ยวเอาภาพนิ่งให้มาให้มาดูกันแล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวก่อนค่ะ
หลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราไปเที่ยวอควาเรียมกันใช่ไหมตอนนี้เราแบบว่าเที่ยวเสร็จกินอิ่มเติมพลังสำหรับบ่ายเรียบร้อยนะคะตอนนี้เรากำลังจะ
In two point zero kilometers, turn right.
ขับรถข้ามทะเลไปยังเกาะโคอุริกัน ซึ่งทะเลสะพานนี้เรียกว่าสะพานโคอุริค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่โคอุริโอเชียนทาวเวอร์กัน จะเป็นยังไงไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้เกสดูวิวสองข้างทาง
ป๊าค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ ชอบชอบฝั่งนู้นก็เป็นวิวเมืองนะคะ
เออ อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงโคอุริ Ocean Tower แล้วนะคะซื้อบัตรเรียบร้อยค่ะค่าผู้ใหญ่
โอเค
แปดร้อย เด็กสามร้อย
อ่า
เยนนะคะ
ค่ะ โอเค นี่
เขาบอกว่าเกาะแห่งนี้เนี่ย
อ่า ยัดเข้าไปอีก จะได้พูดไม่ได้
มา
อ่า ยัดเข้าไปอีก
เขาเรียกว่าเป็นเกาะแห่งความรัก
ก่อแห่งความรักเหรอฮะ
ถ้าใครแบบเป็นคู่รักมาก็จะช่วยส่งเสริมให้รักยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเลยประมาณ
อ๋อแต่ถ้าทะเลาะกันก็จะยิ่งทะเลาะหนักกว่าเดิมเดิม
เราก็เอาตัวนี้นะคะ มาขึ้นรถ
อืมอืม
กอล์ฟเนี้ยขึ้นไปข้างบนโอเชียน
รถตรงนี้นะคะ มันพิเศษตรงที่ว่า นี่ มันไม่มีคนขับนะคะ แต่มันไปได้ค่ะ ดูดิ
เออ
เฮ้ย
ตลกว่ะ
<laughs> น้องเกรซขับรถดิน้องเกรซจริงๆไม่ต้องขับนะมันขับเอง เออที่ที่นี่มันขับเอง
ค่ะ
เดี๋ยวรถกอล์ฟตรงนี้เนี่ยเขาจะพาเราขึ้นไปด้านบนนะคะ ซึ่งเป็นตัว tower เขา
อ่านี่เราขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นสะพานโคอุริที่เราข้ามมาด้วยค่ะ คือวิวสวยมากบอกเลย นี่
อ่าขึ้นมาถึงข้างบนนะคะก็จะมี Tower and Shell Museum นะคะ น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
เตรียมเปลือกหอย
ไป อ้าว ตอนนี้ฮะ เราก็มาอยู่โซนชั้นบนแล้วนะคะ แล้วก็ระฆังก็ตีแล้วเดี๋ยวพระจะฉันแล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าคู่รักมาตีตีกับระฆังกันก็ได้นะคะ แล้วก็วิวตรงนี้ก็สวยงามมาก วิวสวยมากสะพานโคอุรินะคะ นี่ใครเห็นหัวใจกี่ดวงนี่
อ่า
อ่า ด้านหลังเรานะคะเขาเรียกว่า Rock Heart ค่ะ
Hard Rock
เอ้ย Heart Rock อะฮะ <laughs> พูดผิด
เป็นก้อนหินรูปหัวใจนะคะ ที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลตามธรรมชาติ
เห็นไหม เห็นไหมใครเห็นไหมอ่า นี่
ก็อยู่ใกล้ๆโคอุริ Ocean Tower ขับลงมานิดเดียวเองค่ะ
ค่ะ แล้วมีที่จอดแล้วว่าเดินทางเดินลงเนี่ย ระวังนิดนึงนะคะ ผู้สูงอายุไม่ควรมา
แต่ว่าแนะนำคือถ้าใครแบบว่าอยากมาเล่นน้ำ enjoy นะน้ำทะเลตรงนี้ใสมากเลยคนเล่นน้ำกันเพียบเลยค่ะ
เอาชุดมาเปลี่ยนได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่าตอนนี้นะคะ เช้าวันที่สามแล้ว ตอนนี้เราออกจากที่พักเช็คเอาท์เรียบร้อย มุ่งหน้ามาชมวิวที่สะพานไคชูโดโรคอสเวย์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสะพานสวยแค่ไหนจะดูสิน้องเกดเมื่อคืนหลับไม่พอหรือไงคะลูกฮะ ไม่สนใจด้วย อ่ะ ไปดูวิวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการผลิตเกลือที่นูชิมาสุ Factory กันนะคะต้องบอกว่านะจุดนี้นะ
อ๋อ
ต้องขับรถมาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการเช่ารถเป็นอะไรที่สะดวกสบาย
เขาบอกว่าเกลือที่นี่นะคะ ไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลยนะคะรางวัลมากมายมหาศาล
ถูกค่ะ วิธีการผลิตเกลือเขาก็จะสูบน้ำทะเลขึ้นมาใช่ไหมเป่าเข้ามาภายในห้องนี้นะคะเป่าด้วยลมร้อนแล้วมันก็จะกระเด็นออกมาเป็นเหมือนละอองเล็ก
อืม อืมอืม เหมือนน้ำน้ำลายหมาม้าป่ะคะ
ๆไม่ใช่พอไปโดนความร้อนมากมันก็จะระเหยเป็นเม็ดเกลือตกผลึกลงมาข้างล่างข้อดีคือ
ไม่ อ๋อ
มันมีแร่ธาตุสูงมากไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมนะคะและที่สำคัญ
อืม เออเออ ซึ่งมันแตกต่างจากนาเกลือบ้านเราเหมือนกันนะมาดูสภาพมันจริงๆ
ถูกเพราะว่าเขาทำเกลือปกติเนี่ยมันจะมีความเป็นโซเดียมความเค็มสูงใช่ปะอาจจะแบบว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่เนี่ยจะเหลือประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความเค็มจะแบบว่าน้อยลงกว่าปกติครึ่งหนึ่งแล้วเวลาเขาเก็บเขาจะใส่ชุดเอ่อปลอดเชื้อ
อ๋อ
กลมกลมกลมมา
เฮ้ยมันดูแบบอุยนุ่นเลยนะเออแบบ
เหมือนหิมะ
เรามาเล่นหิมะด้วยกันไหม
<laughs> เกลือไม่ใช่หิมะเกลือเขาทำอะไรอยู่คะแอนนี่
เขาตรวจว่ามีสิ่งปนเปื้อนในเกลือหรือเปล่าแล้วที่นี่
โอ้ โหไม่ต้องใช้เครื่องเลยนะฮะวิถีพิถันมากเลยนะเนี่ยอืมเอาล่ะดูขบวนการจะผลิตไปแล้วนะนี่คือสินค้าของเขานะคะอ่ะอันนี้มีทั้งแบบผงกับแบบเม็ดเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
เอ อชิมกันดีกว่านี่มันจะเค็มมากกว่าปกติเพราะอยู่ในฝ่ามือหมาม้านะคะ
ไม่ใช่คือมันเค็มแบบกินเปล่าๆได้ปกติถ้าเราเกลือปะปาก
อืม
อ๋อ
มันจะเค็มปีถูกป่ะ
เออเออแต่ว่านี้มีแร่ธาตุเยอะกว่าปกติด้วยนะคะต้องบอกว่าเขามี
แต่นี่พอทนได้
product หลากหลายมากมายเลยใน shop นี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ ใช่
เนาะโอเคอ่ะก็ลองมากันได้ที่นี้นะคะมาถึงนี่นะคะเราต้องชิมไอติม soft cream ด้วยนะคะอันนี้เป็นไอติมใส่เกลือด้วยนะคะ
ใช่
<laughs> เค็มๆเหรอคะ
ก็ไม่ได้เค็มแบบ
รอไอ
เออเนี่ยอาชิมเค็มไหมคะ
เค็ม
เออ
จากโรงงานเกลือนะคะเดินมาอีกนิดนึงจะมีจุดชมวิวที่เรียกว่า Happy Cliff นะคะ
โอเค
เดินมาได้เลยเขาบอกว่าปะการังเพียบเลยค่ะป๊าป๊าแต่น้ำไม่ลง
นะ เออน้ำใสด้วยนะคะอ่ะมาถึง Okinawa นะคะเราจะพามากินคาเฟ่เก๋ๆค่ะหม่าม้าค่ะ
ใช่ร้านนี้นะคะเขาดังมากเลยเขาเป็นการผสมผสานกันระหว่างชาว Okinawa ชาวญี่ปุ่นไม่ใช่ดังแบบนี้
เอาไม่ใช่เหรอคะ
มีชื่อเสียงนะคะ
อ๋อ ชื่อร้านชื่ออะไรคะ
ซูมิคาเฟ่ค่ะ
ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
น่ากินมากเลยค่ะ
ปาดน้ำลายแป๊บ
อันนี้คือที่เราสั่งมาทั้งหมดเลยนะคะเนาะ
ใช่ค่ะเราลองชิม number one อันนี้ก่อนเลยไหม
ได้เลยนะคะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าร้านนี้เนี่ยนะเขาไม่ใช่ธรรมดานะเขาบอกว่าเป็นการรวมตัวของแบบว่าหลายๆเจ้าของที่เป็นแบบว่าคนอเมริกันแล้วก็มาเปิดเป็นร้านเบอร์เกอร์ที่แบบอยู่ตรงข้ามกับสถานทูตอเมริกันด้วย
แต่อร่อยมาก
ใดๆก็ตามเนี่ยห้ามพลาดเพราะว่ามันร้านสวยและอาหารอร่อย
ใช่
นะครับก็มากันได้ซูมิคาเฟ่นะ
ขอตัวไปกินก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะอร่อยมาก
ใช่ ป้าอันนี้อะไรคะเนี่ยหัวใจสีชมพูเนี่ย
อันนี้เนี่ย หลังรถเราเนี่ยนะคะเขาจะมีเป็นแบบคล้ายๆแถบแม่เหล็กอย่างนี้เราควรแปะไว้เพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติไงคนต่างชาติขับนะเขาจะอารมณ์อร่วยนิดนึงแบบ
เออบางที บางทีขับเงอะเงอะงะงะ
คนแบบไม่เข้าเข้าใจเข้าใจแบบวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็อภัยอภัยอย่างเงี้ยเหมือนมือใหม่หัดขับอย่างเงี้ยทีนี้นะคะเราก็ไปทริปแล้วต้องเติมน้ำมันนะคะ
อ่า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  อ่ะ ให้เต็มถังนะคะ
ใช่ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรนะฮะเราก็ต้องมานั่งกดตรงนี้นะฮะกาโตะอยู่นี่ค่ะ
<laughs>
อ่ากด next ค่ะ กด next อีก regular นะคะ อ่า นี่ full กด full สีแดง เป็นเด็กปั๊มค่ะ ไม่ยากเลยสบายแต่ถ้าใครไม่มีบัตรเครดิตนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จ่ายเงินสดได้ใช่ค่ะ
ก็สามารถใส่เงินสดได้ เติมน้ำมันก่อน
เต็มเรียบร้อย
เต็มแล้วค่ะ ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ต้องเติมน้ำมันเองนะคะ ด้วยตัวเองนะคะจะไม่มีใครมาเติมให้เรา
ถูกต้อง
ยกเว้นบางปั๊มก็มีเคยเคยมีมีแบบเติมให้เหมือนกัน แต่ว่า
เขาก็จะคิดแพงขึ้นมาหน่อย
ก็แล้วแต่ นะ เอาใบเสร็จด้วยนะคะ ก็จะมีซ่อง
เขาบอกว่าต้องเอาไปยื่นกับบริษัทรถด้วยนะคะ ว่าเราเติมแล้วเรียบร้อย
อ่าตอนนี้ก็ถึงกระบวนการที่เราจะคืนรถเขาแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตรวจสอบร่องรอยนะคะต่างๆนะคะอ่าถ้าไม่มีก็เรียบร้อยคืนรถเขาพร้อมเดินทางกลับของเราแล้วนะคะ แล้วนะคะเอาเอกสารนะคะมายื่นให้คนนี้อีกทีหนึ่งก็เป็นการสิ้นสุดการเช่ารถอย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เราสามารถนั่งรถ shuttle bus อะไปที่สนามบินเพื่อเดินทางต่อได้เลย แล้วเราก็เดินทางมาถึงสนามบิน Okinawa เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะทริปขับรถเที่ยว
ใช่
Okinawa สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยมัน
สนุกมากเลยค่ะ
อืม
ทำให้ความเหนื่อยของเราลดลงค่ะ
เออสนุกมากเลยทำได้ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะก็มาเที่ยว
ใช่
Okinawa กันได้นะคะอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมติดตามคลิปของเราในทริปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย